พระธรรมสุภาษิต บทที่ห้า ลูกเอ๋ย จงตั้งใจฟังปัญญาของเรา จงเงี่ยหูฟังถ้อยคำแห่งความเข้าใจอันลึกซึ้งของเรา เพื่อเจ้า จะได้รักษาความสุขุมรอบคอบ และริมฝีปากของเจ้า จะสงวนความรู้ไว้ เพราะริมฝีปากของหญิงแพทย์สยาหวานปานน้ำผึ้ง และคำพูดของนางก็ลื่นยิ่งกว่าน้ำมัน แต่ท้ายที่สุด นางขมยิ่งกว่าบอระเพ็ด คมยิ่งกว่าดาบสองคม เท้าของนาง นำไปสู่ความตาย ย่างก้าวของนาง ตรงดิ่งไปยังหลุมฝังศพ นางไม่สนใจทางแห่งชีวิต วิถีของนางวกวนไร้จุดหมาย แต่นางไม่รู้เลย ลูกทั้งหลายเอ๋ย บัดนี้จงฟังเรา และอย่าหันหนีจากถ้อยคำของเรา จงให้วิถีของเจ้าห่างไกลจากนาง อย่าเฉียดกรายไปใกล้ประตูบ้านของนาง เกรงว่าเจ้าจะสูญเสียเกียรติให้แก่คนอื่น และให้ศักดิ์ศรีของเจ้าแก่คนโหดร้าย เกรงว่าคนแปลกหน้าจะมาเสวยสุขบนทรัพย์สินความสามารถของเจ้า และน้ำพักน้ำแรงของเจ้าจะตกแก่บ้านของคนอื่น ในบั้นปลายชีวิต เจ้าจะร้องโอดครวญ เมื่อกำลังและร่างกายของเจ้าถูกกัดกินจนเสื่อมโทรมไป เจ้าจะกล่าวว่า เราเคยเกลียดการตีสั่งสอนยิ่งนัก และไม่แยแสคำตักเตือน เราไม่ยอมเชื่อฟังครูอาจารย์ หรือรับฟังผู้สั่งสอนของเรา เราจวนเจียนจะถลำสู่หายนะ ต่อหน้าสาธารณชน จงดื่มน้ำจากบ่อเก็บของเจ้า น้ำที่ไหลจากบ่อของเจ้าเอง ควรหรือที่จะให้น้ำพุของเจ้าไหลล้นออกไปตามถนน หรือให้ธารน้ำของเจ้า ไหลไปยังย่านชุมชน จงให้มันเป็นของเจ้าแต่ผู้เดียว ไม่ใช่แบ่งปันกับคนแปลกหน้า จงให้ธารน้ำพุของเจ้าได้รับพร จงปิติยินดีในภรรยาคู่ชีวิตที่ได้มาในวัยหนุ่ม ดังนางกวางที่น่ารัก เลียงผาที่น่าชม จงให้อ้อมอกของนางเป็นที่หนำใจเจ้าเสมอ จงหลงไหลในความรักของนางตลอดไป ลูกเอ๋ย เหตุใดเจ้าจึงไปหลงไหลภรรยาของชายอื่น เหตุใดเจ้าจึงไปซบอกหญิงแพทย์สยา เพราะว่าทางทั้งสิ้นของมนุษย์ อยู่ในสายพระเนตรขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระองค์ทรงพิเคราะห์ดูทุกวิถีของเขา คนชั่วติดกับเพราะบาปของตน และบาปนั้นก็เป็นบ่วงรัดเขาไว้แน่น เขาจะตายเพราะขาดวินัย และหลงเตลิดไปเพราะความโง่มหันต์ของตน